ค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันอีกวันนี้นะคะ ใส่เสื้อสีแดงเป็นวันอาทิตย์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้วรดาก็จะมารีบลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ก็จะได้เข้าไปรำในงานวันลอยกระทงนะคะ งานจะมียี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ เราก็จะเข้าไปร่วมงานนะคะ ไปร่วมเฉลิมฉลองในวันลอยกระทงในจังหวัดสกลนครของเรานะคะ วันนี้วรดาก็ได้มีสินค้าดีๆ คือผ้าซิ่นนะคะ เคยมาแล้วรอบที่แล้วนี้มาใหม่ทุกคืนเลยนะคะวรดาก็จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ เป็นผ้าครามแคนดี้อบสีธรรมชาติสวยค่ะ รุ่นที่เคยมาแล้วแต่มาอีกแล้วมีลายใหม่สวยวรดาก็ยังมาขอจัดโปรเหมือนเดิมนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายเจ็ดร้อยห้าสิบหรือผืนละเก้าร้อยนะคะ แต่วรดายังมาขอจัดโปรให้ท่านเหมือนเดิมนะคะผืนละหกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านนะคะ สวยนะคะ อันนี้มีทั้งหมดตอนนี้หนึ่งผืนแต่อยู่กับแม่กี่ทออีกหนึ่งผืนนะคะ หากท่านใดสนใจอยากได้ทักทายกันเข้ามานะคะ เป็นผ้าแคนดี้อบสีครามธรรมชาตินะคะ แต่อบเรียบร้อย อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ อันนี้เป็นสีตะโกนะคะ ตัวนี้เราขายในราคาจัดโปรช่วงนี้อยู่นะคะหกร้อยเก้าสิบราคาเดิมนะคะหกร้อยเก้าสิบนี่ค่ะ อันนี้มีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวสีสวยงามนะคะ วันนี้วรดาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะหกร้อยเก้าสิบเนาะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าเรามีจริงแน่นอนนะคะ สินค้าเราสวยงามแท้แน่นอนเนาะ number หนึ่งผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็น number สองนะคะ อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้ก็ราคาเดียวกันนะคะ แต่อันนี้เป็นเนื้อดักแด้นะคะ ตัวนี้วรดาขอยกให้ท่านเป็นเนื้อดักแด้นะคะ สวยค่ะ เนื้อดักแด้นะคะ ขี่กวางดักแด้หกร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะ ดูลายดูผืนเนาะ สวยแท้แน่นอน เนื้อเรียบใส่สบาย อันนี้ก็มีผืนเดียวนะคะ ลายนี้ อยู่ในแม่กี่ทอไม่มีนะคะ มีผืนเดียวเท่านี้ แต่ number หนึ่งอยู่กับแม่กี่ทออีกผืนหนึ่ง ถ้าหากท่านใดต้องการสั่งจองได้นะคะ แต่ number สองมีผืนเดียวเท่านี้นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมานะคะ ทักมาเลย สินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ สวยค่ะ สินค้าของเราโอเค พร้อมเอาไปใส่ทุกทุกวันเลยนะคะ สินค้าของคนไทยผลิตนะคะ สวยแท้แน่นอนเนาะ สินค้าของเรามีกินพร้อมขายนะคะ number สองผ่านไป ต่อมานี่เป็น number สามเนาะ สินค้าของเรามีกี่ฟอง ฟองมานั่งนี่เราติด number ให้ย่าสิ มันจะหลง มานั่งข้างไหม อันนี้เป็น number สามนะคะ ติดนี่ก็ได้ นั่งติดอยู่ค่ะมันจะเป็นอะไร นั่งอยู่ข้างล่าง หนึ่งสองก็ติดมาเลย อันนี้นะคะ อันนี้ number สามนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ สวยนะคะ สวยงาม ผ้าแคนดี้ อันนี้เนื้อสีตะกอนะคะ สีสวยงาม number สามนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักเลยนะคะ เพราะสินค้าของเราติด number ไว้ทุกอันนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ราคา หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเคสวยค่ะ ทุกผืนงามแท้แน่นอนเลยนะคะ ในราคามิตรภาพนะคะ หกร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ติด number ไว้ทุกอันเรียบร้อยเลยนะคะ ต่อมานี้เป็น number สี่นะคะ number สี่นี่ก็สวยค่ะ รับประกันเลยนะคะ สินค้าของเราดูลายนะคะ งามงามแท้แน่นอนเลยนะคะ งามจริงๆนะคะ งามสุดซึ้งจริงๆนะคะ ดูลายหมีโบราณหมีใหญ่ ดูสีนะคะ สวยสวยลายมงกุฎเพชรนะคะ ตัวนี้เป็นลายมงกุฎเพชรมีสองเชิงเนาะ อันนี้ number สี่ค่ะวรดาก็ยังจัดโปรหกร้อยเก้าสิบเท่านั้น หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ลายมงกุฎเพชรนะคะหกร้อยเก้าสิบนะคะ ผ้าแคนดี้สี่ตะกอนะคะ ผ้าแคนดี้สี่ตะกอนะคะ อบ สีธรรมชาตินะคะ ไม่รับรองนะคะ ไม่ออกนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยค่ะ เป็นเนื้อเป็นเนื้อดีมากเลยนะคะ number สี่ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number ห้าเนาะ number ห้านี่ก็สวยนะคะ ตัวนี้ตัวนี้จะออกเป็นสองตะกอนะคะสองตะกอเนื้อเรียบนะคะ ตัวนี้ก็งามงามเหมือนกันนะคะ ผ้าแต่ละผืนสวยคนละแบบนะคะ ท่านดูดีๆนะคะนี่สวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ เราก็ขายในราคาเดิมนะคะหกร้อยเก้าสิบเนาะวันนี้เราจัดสินค้าให้ท่านมีแต่ราคาสวยๆงามๆนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีแท้แน่นอนเนาะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักมาเลยเนาะทักมาเลยค่ะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอน number ห้าเนาะ number ห้าค่ะ สวยจริงๆ สินค้าของเราโอเค มาตรฐานทุกผืนทุกอันนะคะ สินค้าของเราโค้งเรียบร้อยแล้วนะคะวรดาจัดโค้งเรียบร้อยแล้วเนาะ โค้งไว้เรียบร้อยเลยนะคะ พอดีวันนี้ก็มีเวลาก็เลยโค้งให้เรียบร้อยเลยนะคะ สวย อันนี้ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ อันนี้คือ number หกนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายดูหน้าร้านนะคะ ดูหน้าลายนะคะ สวยค่ะค่ะ อันนี้ number หกนะคะ ติด number ไว้ให้ทุกผืนนะคะ number หกนะคะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น วันนี้เราจัดโปรให้เลยนะคะหกร้อยเก้าสิบนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืน สินค้าของเรางามมากนะคะ นี่ค่ะ ดูลายนะคะ สไลด์สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้เราให้ท่านงามงามนะคะ ก็งามสินค้าก็สวยนะคะ ผ่านไปนะคะ อันนี้คือ number หกผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number เจ็ดเนาะวันนี้เราก็จะไปลำเหมือนเดิมนะคะ อยู่ที่สระพังทองของจังหวัดสกลนครนะคะ วันนี้เราก็จะไปลำเอาบุญนะคะลำเอาบุญร่วมงานเฉลิมฉลองลอยกระทงนะคะ ท่านดูลายนี้นะคะ สวยสวยจริงๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของงามทุกผืนนะคะ สินค้าของเราสวยนะคะ อันนี้ number เจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักเข้ามาเลยนะคะ ลายสวยสีสวยใส่สบาย ได้เปรียบนะคะ ใส่ผ้ารุ่นนี้เราจะใส่กับสีชมพูก็ได้ ใส่กับสีขาวก็ได้ ใส่กับสีครีมก็ได้ได้หมดทุกสีเลยนะคะ ลายงามมากนะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ number เจ็ดนะคะ ต่อมาเป็น number แปดอันนี้ติดยัง ยืนหกข้างล่างนี่เจ็ด เจ็ดแต่มันจะลง ต่อมาเป็น number แปดนะคะ ที่วรดายกอยู่ดีนะคะ number แปดนี่ก็สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันเลยนะคะนี่ค่ะดูลายงามงามมากเลยนะคะลายสวยแท้ๆแน่นอนนะคะ วันนี้สินค้าของเราสวยสวยจริง ๆนะคะ number แปดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าดีๆ สินค้างามๆวันนี้ท่าน แคปไว้เลยนะคะ หรือ add ไลน์หาวรดาจากเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หก นะคะ number แปด หกร้อยเก้าสิบ เท่านั้น จัดขายในราคาเดิมนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละ เก้าร้อย บาทนะคะ อันนี้ผ่านไปแล้วคือ number แปดนะคะ ต่อมา number เก้านะคะ number เก้านี่ก็สวยจริงๆนะคะ number เก้าเป็น ลายปลาทองนะคะ ลายปลาทองลายสิริมงคลนะคะ ลายปลาทองเนาะนี่ค่ะนี่ค่ะ ดูลายปลานะคะ ดูตาสวยสวยจริงๆนะคะ อันนี้สีตะกอนะคะ สีตะกอเนื้อยืดหยุ่นนะคะ number เก้าเนาะ number เก้าค่ะ ลายยืดหยุ่นนะคะ ลายปลาทองสวยค่ะ วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลย สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืน สินค้าเราพร้อมขายทุกผืนนะคะ number เก้านะคะนี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะลายสวยค่ะ คุ้มค่านะคะ ตัดขึ้นมาแล้วสวยจริงๆนะคะ ตัวนี้สวยงามนะคะวรดาตัดมาขายแล้ว แล้วก็ตัดไปใส่แล้วด้วยนะคะ อันนี้ number เก้าผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมา number สิบนะคะผืนนี้นะคะ อันนี้เป็นสีตะกอเหมือนกันนะคะ สีตะกอเป็นลายหลองนะคะ ตัวนี้นะคะ สวยนะคะนี่ค่ะงามมากนะคะ สีตะกอท่านดูลายดีๆนะคะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ สีตะกอวรดาจัดนะคะ จัดโปรเลย number สิบ หกร้อยเก้าสิบบาทนะคะ จัดโปรสุดๆเลยนะคะ ปกติต้องขายผืนละพันหรือผืนละเก้าร้อยเนาะเราจัดโปรเพียงหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้น number สิบนะคะนี่ค่ะ สวยนะคะ เป็นหมี่คั่นนะคะ ตัวนี้เป็นหมี่คั่นนะคะหมี่คั่นสวยนะคะหมี่คั่นงามมากนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้า แต่ละผืนแต่ละลายขอให้ท่านดูชัดๆนะคะ ท่านชอบลายไหนอันไหนแคปมาได้นะคะ แคปมาเลยสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงหน้าปกนะคะ เราจะ ให้ท่านได้รับสินค้าดีๆงามๆตรงหน้าปกทุกคืนนะคะ อันนี้ number สิบเอ็ด number สิบเอ็ดผ่านไปแล้วนะคะ เออ number สิบตัวนี้อ่ะ number สิบ สิบสิบแล้วเนาะ สิบเอ็ด สิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้าผืน ต่อมาเป็น number สิบเอ็ดนะคะ number สิบเอ็ดนี่ก็สวยนะคะเป็นลายคล้ายๆลายปลาทองแต่ว่าคนละลายนะคะขอให้ท่านสังเกตดูดีๆนะคะว่าสินค้าแต่ละลายจะคล้ายๆกันนะคะแต่ไม่ใช่ลายเดียวกันนะคะท่านดูดีๆนะคะเป็นลายปลาทองเหมือนกันแต่จะเป็นคนละลายนะคะท่านดูดีๆนะคะงามนะคะสินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกอันเนาะ ทุกผืนทุกอันสินค้าของเราเต็มที่นะคะวันนี้เราจัดโปรให้นะคะเต็มที่เลยนะคะสวยค่ะ number สิบเอ็ดเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะพร้อมจัดโปรให้ท่านนะคะพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ number สิบเอ็ดเนาะสินค้าของเราตรงปกทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะดูลายนะคะโอ้โห งามมากนะคะสวยจริงๆ number สิบเอ็ดผ่านไปแล้วนะคะ ต่อมาเป็น number สิบสองหัวใจคู่นะคะหัวใจเรียงรอยร้อยเรียงเข้ากันนะคะนี่ค่ะสวยนะคะ นี่ค่ะอันนี้เป็น number อะไรเนาะเมื่อกี้ สิบสองใช่ไหมน้องอองฟองตัวนี้ นี่ number สิบสองนะคะ เพราะวันนี้น้องอองฟองไม่ได้ไปโรงเรียนก็มาติดเบอร์ให้คุณย่านะคะอันนี้ดูลายหัวใจนะคะ หัวใจหนึ่งเดียวร้อยเรียงเข้ากันนะคะตัวนี้ number สิบสองนะคะเป็นเนื้อผ้าเรียบนะคะหน้าผ้าเรียบ สิบสองนะคะสวยนะคะสินค้าของเรานะคะ ทางนี้เนาะ แล้วมันจะจับไปได้หลายทางเลยค่ะ สวยดูลายนะคะงามงามแท้แน่นอนเลยนะคะสวยค่ะอันนี้ number สิบสองเนาะหากท่านต้องการก็ทักเข้ามาก็แล้วกันเนาะมีอันนี้มีอยู่สองผืนนะคะอยู่กับแม่กีทออีกผืนหนึ่งนะคะเพราะว่าแม่แม่ท่านบอกว่ายังไม่ตัดออกจากกี่ทอนะคะตัวนี้ยังมีอีกหนึ่งผืนนะคะอยู่กับแม่กี่ทอนะสวยนะคะทั้งใหญ่ทั้งยาวขนาดของผ้าหนึ่งเมตรคูณสองเมตรอยู่แล้วนะคะแต่ผ้านี้จะมีต้องมีแต่เกินเท่านั้นไม่มีขาดนะคะเพราะว่า แม่แม่จะทอเผื่ออยู่แล้วพอทอทอแถมอยู่แล้วนะคะ ทอแถมอยู่แล้วนะคะ ท่านทอแถมทอเติมอยู่แล้วอันนี้ number สิบสามนะคะ number สิบสามนะคะก็สวยค่ะสินค้าของเราแต่ละผืนนี่งามมากนี่ค่ะสินค้าโอเคนะคะแต่ละผืนแต่ละลายด้วยนะคะลายมงกุฎเพชรดูเชิงดูลายสวยแท้แน่นอนนะคะตัวนี้สวยจริงๆนะคะสินค้าของเราโอเค number สิบสามเนาะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนตรงหน้าปกนะคะหากท่านต้องการทักทักเข้ามาเลยสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะมีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยค่ะหกร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหนึ่งคูณสองเมตรนะคะกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรแต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะแต่ละผืนสองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ สองเมตรกว่านี้ number สิบสามนะคะ Number สิบสี่นะคะ เข้ามาแล้วนะคะ number สิบสี่ลายคล้ายๆกันแต่คนละลายนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ คล้ายๆกันนะคะ ไม่ใช่ลายเดียวกันนะคะ ดูเชิงดูลายนะคะ สวยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านดูดีๆนะคะนี่ค่ะ สินค้าของเรางามสวยดูลายดูเชิงนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะ number สิบสี่นะคะ number สิบสี่ของเรามีแท้แน่นอนพร้อมนำเสนอให้ท่านพร้อมจัดส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับของล่าช้าให้ท่านทักทายหาวรดา หรือหากท่านได้รับสินค้าแล้วก็ขอความเมตตาท่านบอกวรดาสักคำนะคะ ว่าได้รับของแล้วก็กราบขอบพระคุณนะคะ เพราะว่าวรดาก็เป็นห่วงนะคะ ว่าหากท่านยังไม่ได้รับของเนาะ แต่จริงๆแล้วก็มีเช็คอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วนะคะ แต่บางครั้งวรดาก็งานเยอะเนาะก็ไม่ได้เช็คเนาะไม่ได้เช็คดูเลยค่ะ อันนี้ number สิบสี่นะคะ ต่อไปเป็น number สิบห้านะคะ number สิบห้าในคลิปนี้เป็นผืนสุดท้ายเนาะในคลิปนี้เป็นผืนสุดท้าย สินค้าของเราโอเค ทุกผืนสินค้าของเราโอเค ทุกอันนะคะนี่ค่ะสวย number สิบห้าเนาะอันนี้ก็สวยนะคะลายนี้ค่ะ งามนะคะ นี่ค่ะ ตัดออกมายิ่งงามนะคะ ลายนี้สวยเรียบร้อยดีนะคะ ใส่สบายใส่ได้หลายสีเช่นกัน สีครีมสีขาวงาช้าง สีชมพูได้ครบเลยนะคะ อันนี้คือ number สิบห้านะคะ ในคลิปนี้เรามีกันอยู่ที่สิบห้าผืนนะคะสิบห้าผืนมีหลายลายนะคะ หากท่านต้องการลายไหนผืนไหนทักทายบอกวรดามาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีตรงหน้าปกนะคะ วันนี้เรามานำเสนอให้ท่านงามแท้แน่นอนนะคะ สวยจริง ๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ สวย number สิบห้านะคะ ผ่านไปแล้วนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้วรดาก็ได้ผ้าซิ่นนะคะ มานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องในราคามิตรภาพนะคะ สวยจริงๆนะคะ สินค้าของเราวรดาตัดมาแล้วขายไปแล้วก็มีเดี๋ยววรดาเอวสามสิบสองนะคะ ตัดมาแล้วนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใด สนใจวรดาขายนะคะ จัดโปรอยู่พันสองร้อยบาทนะคะเอวสามสิบสองนะคะ สวยเป็นทรงสปายธรรมดาเรานะคะ ใส่ง่าย เราจะไปใส่กับสีครีม สีครีมงาช้าง สีชมพู สีฟ้าได้หมด อันนี้ได้เปรียบนะคะ ถ้าซื้อผ้าเซตนี้ได้เปรียบแท้แน่นอนเห็นไหมสวยนะคะวรดาจัดโปรเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ แล้วก็สินค้าที่อยู่ในนี้ว่างทั้ง